โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร นิสัยนักสู้ปะทะนิสัยนักเลือก ในยามที่การแข่งขันทางเทคโนโลยีและธุรกิจโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับ AI กำลังร้อนแรงเป็นไฟในช่วงเร็วๆนี้ คนสองกลุ่มที่เกี่ยวข้องโดยตรงและมีผลประโยชน์และความก้าวหน้าในอาชีพของตนเองเป็นเดิมพัน ก็คือนักธุรกิจหรือผู้บริหารกิจการและนักลงทุนโดยเฉพาะในตลาดหุ้น คนสองกลุ่มนี้จริงๆแล้วเกี่ยวข้องกับสิ่งเดียวกันคือบริษัทหรือหุ้นที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ แต่ความสำเร็จของแต่ละกลุ่มนั้นอาจจะมาจากความคิดและการปฏิบัติที่ไม่เหมือนกัน หลายเรื่องอาจจะตรงกันข้าม เหตุผลก็คือนักธุรกิจนั้นความสำเร็จส่วนใหญ่แล้วมักมาจากมุมมองและนิสัยของสิ่งที่ผมเรียกว่าเป็นนักสู้ ส่วนนักลงทุนนั้นเป็นความสำเร็จในระยะยาว ในความคิดของผมแล้วมักจะเป็นนักเลือก แน่นอนว่านักลงทุนจำนวนมากอาจจะไม่ได้มองแบบผม โดยเฉพาะถ้าเขามีสไตล์การลงทุนที่เป็นแนวเก็งกำไร หรือการลงทุนแนวทางอื่นที่ไม่ใช่แนว VI โดยเฉพาะที่เป็นสไตล์แบบวอเร็น บัฟเฟตต์ที่เน้นการลงทุนระยะยาวมาก และถือหุ้นที่ผมเรียกว่า Super Stock เป็นหลัก ผมจะเปรียบเทียบความคิดและนิสัยของคนสองกลุ่มนี้ โดยแยกออกเป็นประเด็นต่างๆที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงหรือค่อนข้างมาก เริ่มตั้งแต่ข้อแรก มุมมองของเรื่องระยะเวลาของการบรรลุเป้าหมายหรือการทำงาน สำหรับนักธุรกิจแล้วทุกอย่างต้องเร็ว ระยะเวลาต้องสั้น เช่น ผลงานนั้นช้าที่สุดก็คือ1ไตรมาส เป้าหมายหรือแผนระยะยาวแม้แต่1ปีนั้น ในยุคปัจจุบันนั้นแทบจะรับไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงแผน5ปีอย่างสมัยก่อน แต่สำหรับ VI พันธุ์แท้นั้น เราจะมองกันที่ 5-10 ปี โดยเน้นในเรื่องของการทบต้น ผลงาน หรือผลตอบแทนไปเรื่อยๆ ส่วนในแต่ละไตรมาสหรือแต่ละปีนั้น บางทีเราไม่ได้ทำอะไรเลย ว่าที่จริงโดยส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมาหลายปีแล้ว ตามวอเร็น บัฟเฟตต์ที่นั่งทับเงินสดอยู่ แต่ทั้งที่นักธุรกิจแทบทั้งโลกรวมถึงนักลงทุนส่วนใหญ่กำลังคึกคักสุดๆ ข้อ 2 ความรวดเร็วของการตัดสินใจ ซึ่งสำหรับนักธุรกิจแล้วเป็นหัวใจของความสำเร็จ โดยที่ในยุคใหม่นั้นถึงกับเปลี่ยนสุภาษิตจากปลาใหญ่กินปลาเล็ก เป็นปลาเร็วกินปลาช้า แต่ VI แบบเรากลับตรงกันข้าม เพราะส่วนใหญ่แล้วเรามักจะไม่ทำอะไรนอกจากคิดและวิเคราะห์ โดยไม่เห่อไปกับกระแส เรารอจังหวะหรือจุดที่งดงามที่สุดที่จะลงมือทำและได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยม อย่างที่บัฟเฟตต์ชอบพูดเปรียบเทียบว่าในกีฬาเบสบอลนั้นเขาจะตีลูกต่อเมื่อคนคือ pitcher ขว้างลูกเข้ามาในจุดที่ตีง่ายที่สุด ข้อ 3 เป้าหมายการบริหารงานของนักธุรกิจส่วนใหญ่ก็คือ Operation หรือการปฏิบัติการ การสร้างผลิตภัณฑ์ การแก้ปัญหา และที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็นการสร้างรายได้วันต่อวัน เดือนต่อเดือน หรือปีต่อปี แต่นักลงทุนจะมองที่การสร้างความเข้มแข็ง และความสามารถในการแข่งขันที่ยั่งยืน ที่จะป้องกันคู่แข่งไม่ให้เข้ามาแย่งส่วนแบ่งทางการตลาด เรามองผลกำไรต่อส่วนของผู้ถือหุ้น และเรื่องความซื่อสัตย์ของผู้บริหารว่าเป็นสิ่งสำคัญต่อการลงทุน ข้อ 4 ในเรื่องของอารมณ์หรือนิสัยของนักธุรกิจนั้น คนที่จะประสบความสำเร็จจะต้องเป็นคนที่ขยันมาก มีไฟแรงขนาดที่บางทีต้องนอนในโรงงานอย่างอีลอน มัสก์ เช่นเดียวกับที่ต้องเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี กล้าเสี่ยง นอกจากนั้นก็ยังต้องมีความคิดสร้างสรรค์สูง และมนุษยสัมพันธ์ดี มีความสามารถในเรื่องของการสร้างแรงจูงใจพนักงาน แต่สำหรับนักลงทุนเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือความใจเย็น รอได้ด้วยใจที่สงบ ไม่ตกใจเวลาตลาดเกิดวิกฤต พูดง่ายๆ EQ สำคัญกว่า IQ เวลาลงทุน ข้อ 5 ในเรื่องมุมมองเกี่ยวกับความเสี่ยงนั้น นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจะต้องเน้นที่ตัวกิจการเอง ทั้งเรื่องของพนักงาน สินค้าคงคลัง หนี้ และที่สำคัญการแข่งขัน ซึ่งจะต้องเฝ้าติดตามตลอดเวลา หลุดไม่ได้เลยในยุคปัจจุบันที่การแข่งขันสูงมาก ในมุมของนักลงทุนเราเป็นนักเลือก ดังนั้นเราอยากหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น เช่น เลือกบริษัทที่มีคูเมืองหรือ Moat ที่สามารถป้องกันไม่ให้คู่แข่งบุกเข้ามาแย่งลูกค้าของบริษัทได้ และมีกำไรที่สม่ำเสมอ เราเลือกบริษัทที่มีฐานะทางการเงินมั่นคงมาก มีหนี้น้อย หรือมีกระแสเงินสดดีมาก จนแทบไม่มีโอกาสล้มละลาย เป็นต้น หัวใจสำคัญของเรื่องความเสี่ยงที่แตกต่างกันระหว่างนักธุรกิจกับนักลงทุนก็คือ นักธุรกิจนั้นชอบการเติบโตมาก แต่นักลงทุนจะมองที่ความเสี่ยงมากกว่า ผมเองยึดสุภาษิตว่ากำไรน้อยมากไม่ว่ากัน แต่ว่าต้องไม่ขาดทุน ตามกฎการลงทุน 2 ข้อของบัฟเฟตต์ที่ว่า ข้อ 1 อย่าขาดทุน และข้อ 2 ให้กลับไปดูข้อ 1 ข้อ 6 พูดถึงเรื่องของการแข่งขัน ความคิดเกี่ยวกับการแข่งขันนั้น นักธุรกิจซึ่งโดยธรรมชาติต้องเป็นนักสู้ ดังนั้นพวกเขาก็จะชอบที่จะต้องต่อสู้แข่งขันวันต่อวัน ผ่านทางการตลาด การตั้งราคาขายสินค้า การให้บริการ และการมีผลิตภัณฑ์ หรือแนวทางใหม่ๆ ที่เรียกว่าต้องมี Innovation นักธุรกิจที่ไม่ active ในด้านของการแข่งขันในยุคปัจจุบันนั้น ผมคิดว่าไม่มีทางประสบความสำเร็จ นักลงทุนเองนั้นจะมองเรื่องนี้แตกต่างออกไป เราเป็นนักเลือก เราไม่อยากได้บริษัทที่ต้องแข่งขันเอาเป็นเอาตาย ที่ทุกคนมีโอกาสแพ้ได้ง่าย ดังนั้นเราชอบบริษัทที่มีความได้เปรียบในการแข่งขันที่มีอำนาจการตลาดสูง เช่น มีแบรนด์ที่โดดเด่น หรือมี Network Effect หรือมี Switching Cost สูง ที่ทำให้ไม่สามารถย้ายหรือเลิกใช้สินค้าหรือบริการจากเราได้ง่าย ข้อ 7 การลงทุนขยายธุรกิจ เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่นักธุรกิจมักจะทำเมื่อมีเงินเหลือในบริษัท พวกเขามักจะอยากขยายหรือสร้างโรงงานหรือสถานให้บริการใหม่ พวกเขาอยากขยายหรือไปทำผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือบางคนอาจจะสนใจไปซื้อกิจการเพื่อเพิ่มรายได้และกำไรให้กับบริษัท แต่ทั้งที่ไม่มีประสบการณ์ในธุรกิจใหม่นั้น พูดง่ายๆ นักธุรกิจชอบที่จะขยายอาณาจักร แต่นักลงทุนมักจะมองก่อนว่าเมื่อบริษัทมีเงินเหลือ เราควรจะประเมินดูก่อนว่าควรจะเอาไปทำอะไร ถึงจะได้ผลตอบแทนระยะยาวดีที่สุด ซึ่งก็คือต้องดูว่าผลตอบแทนที่จะได้จากการลงทุนเป็นอย่างไรคุ้มค่าหรือไม่ ถ้าไม่คุ้ม เช่น ผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นของเดิมก็ต่ำอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องการขยาย เก็บเป็นเงินสด หรือคืนเป็นเงินปันผลให้ผู้ถือหุ้นดีกว่า หรือถ้าไปลงทุนในกิจการอื่น กิจการนั้นโดยปกติให้ผลตอบแทนอย่างไร ถ้าไม่ดีก็ไม่ควรทำ เป็นต้น ข้อ 8 คือเรื่องของการตอบสนองต่อตลาดหุ้นและราคาหุ้น นักธุรกิจนั้นมักจะคิดว่าราคาตลาดของหุ้นของบริษัท คือเครื่องวัดความสำเร็จของตนเอง ถ้าราคาวิ่งขึ้นสูงและเร็ว ก็คิดว่าตนเองมีฝีมือในการบริหารกิจการสุดยอด และบ่อยครั้งก็ทำสิ่งต่างๆที่มักจะทำให้ราคาวิ่ง โดยเฉพาะในยามที่ตลาดหุ้นกำลังเป็นกระทิงร้อนแรง เช่น ประกาศทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่กำลังเป็นเทรนด์ โดยที่ตนเองไม่มีประสบการณ์ หรือความสามารถพอ การซื้อขายกิจการที่ไม่คุ้มค่าแต่ตลาดหุ้นชอบ เป็นต้น แต่นักลงทุนแบบ VI นั้นมักจะมีอารมณ์ตรงข้ามกันเวลาตลาดหุ้นดี ยิ่งตลาดหุ้นและนักลงทุนทั่วไปคึกคักมาก เรากลัว แต่เมื่อตลาดหุ้นตกหนัก ตลาดเหงา เรากลับรู้สึกว่ามีโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จมากขึ้น เราจะโลภ ข้อสุดท้ายก็คือ ความเป็นอิสระในการคิดและการตัดสินใจต่างๆ จากสังคมและสิ่งแวดล้อม นักธุรกิจนั้นต้องเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก ทั้งลูกค้า คู่ค้า และแรงงาน คนต่างๆเหล่านี้มีอิทธิพลต่อความคิดและการกระทำของเขาตลอดเวลา บ่อยครั้งเขาไม่สามารถคิดและตัดสินใจแบบอิสระและไม่ลำเอียงได้ นักลงทุนนั้นเป็นคนที่มีอิสระมากกว่ามาก เพราะเขาไม่ต้องสนใจคนอื่นว่าจะคิดหรือทำอะไรหรืออย่างไร นักลงทุนเป็นคนที่ไม่มีหัวโขน ว่าที่จริงพวกเขาแทบจะไม่ต้องเกี่ยวข้องกับคนอื่นเลย เมื่อเขาจะคิดหรือทำอะไร เขาไม่ต้องสนใจกระแสที่คนจะต่อว่า หรือมองเขาว่าเป็นคนไม่เก่งหรือลงทุนผิดพลาด ความสำเร็จของการลงทุนทั้งหมดนั้นขึ้นอยู่กับตนเอง เช่นเดียวกับความล้มเหลวก็ขึ้นอยู่กับตนเอง คุณมีอิสระที่จะซื้อหรือขายก็ได้ คุณสามารถที่จะรอและไม่ทำอะไรก็ได้ คุณไม่มีเจ้านายที่จะต้องทำตามคำสั่งหรือประเมินผลงานของคุณ คุณจะทำผลงานที่ดีเพราะคุณคิดถูก ผลงานแย่เพราะคุณคิดผิด ทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณเอง โทษใครไม่ได้เลย 6 ธันวาคม 2568 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร